สวัสดีค่ะฝนมาหาอีกแล้วจ้ะวันนี้ก็เป็นเมนูตามคำขอคือเก่าจ้ะ อ่าเมี่ยงปลาเมี่ยงปลาเผา ขอมากอะจัดได้ก็จัดให้จ้ะ ฝนขออนุญาตเลยอันนี้มีน้ำจิ้มสองอย่างนะจ๊ะมีน้ำจิ้มอ่าอันนี้เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวเหมือนซีฟู้ดอะจ้ะ แต่อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวาน แต่แซ่บทั้งสองอย่างเลยเห็นไหมจ๊ะ แล้วก็มันก็มีแคบหมูมาให้ด้วย อยู่ในเซตของปลาเผาอะนะฝนบ่มีหมองวางค่ะกับขนมจีน มาวางไว้ไหนดี บ่มีหมองวางจ้ะยื่นเอานะ <laughs> อันนี้แลดิดเอามากิน เอามากินในซื้อจะเสียดายเดี๋ยวมันสีวาวก่อน เอาไว้โดนแช่ตู้เย็นไว้โดนมันสีวาวมาจ้ะขออนุญาตเลยบัดเนี่ย โจกขนมจีนมาจากทางพี่ <laughs> เนื้อปลา มาเด้อจ้ะ กินน้ำกัน เบอร์เอิญเดี๋ยวก้างติดคอคนอีก เมี่ยงนี่เป็นเมนูที่ชอบมาก อืม มีต้นหอมสะระแหน่โหระพาอยู่ข้างล่างแล้วจ้ะ ขนมจีน แนบๆไว้มื้อนี้แหละ เดี๋ยวลอง น้ำจิ้มหวานมันก่อนจ้ะบักถั่วเต็มเลย ถั่วเยอะมาก ต้องใส่สองช้อนนะฝนมาช้อนเดียว ช้อนตักน้ำจิ้มนะ อืม แซ่บจ้ะเด็กๆกินได้สบายมากเลย รสชาติคล้ายๆน้ำจิ้มปอเปี๊ยะ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะสดอาจจะคล้ายๆกัน อร่อยมาก อืม เหมือนที่เราเห็นน้ำจิ้มปอเปี๊ยะกันเลยจ้ะ อร่อย ต้นหอม ต้นหอมพะนะอิหยังก็ หอมผักชี คนลืมซื้อต้นหอมมาไว้จ้ะ ขาดต้นหอมมื้อนี้ อันนี้ก็แซ่บ น้ำจิ้มอันนี้ก็แซ่บจ้ะ แซ่บทั้งสองอย่างเลย เนื้อปลาขาวๆเพิ่นจ้ะ จุนพูนเลย เอาช้อนมาอันเดียว ตักหน้าตักหลังอยู่ เบิ่งดูจ้ะ บักถั่ว โอ้ อืม โหระพาจ้ะ แซ่บน้ำจิ้มหวาน แซ่บทั้งสองอันนะจ้ะ เรียกบ่ถูกแล้ว มันมีแต่ถั่ว มันๆหอม ถั่วเพิ่นคั่วใหม่ๆอะเนาะ อืม เข้ากันแฮงจ้ะ อืม มันกลางกัน <laughs> กลางหลายอยู่ด้วยจ้ะ มันสิมีอ่ะเป็นช่วงๆมันนะจ๊ะ เป็นแถบๆกลางมันนะ อืม ใส่ทั้งต้นเลยจ้ะ โหระพา เนื้อปลาหวานหวานจ้ะ มันจะน่าแซ่บๆ ปลากระแซ่บ ถ้าฝนกินเมี่ยงฝนสิ มันคำใหญ่เนาะจ้ะ มันเว้ายากอยู่ แหมเว้ายาก พูดจังเลยนะฝน <laughs> อืม จอบเบิ่งเข้าเจ้าจ้ะ เข้าเจ้าจอบเบิ่งฝนบ่ <laughs> ฝนเปิดหน้าต่าง แซ่บจ้ะ เผ็ดแล้วก็ย่ายถ้วย ย่ายถ้วยมาน้ำจิ้มหวาน เขามีก้างไหมเนี่ย ลืมเบิ่งเลยนะ อันนี้เพิ่นก็ทอดใหม่ๆแล้วจ้ะ หอมเลย ปลาสดดีแต่หวานเจี๊ยบ เนื้อมันหวาน เว้าโพดอีกละหวานเจี๊ยบปานน้ำตาลนะ <laughs> หวานในของปลาสดอะจ้ะหวานแบบนั้น น้ำจิ้มหวานคือเขาจำยังบ่หายเผ็ด น้ำจิ้มหวานกะแซ่บ น้ำจิ้มอ่าเผ็ดกะแซ่บจ้ะ เนี่ยผู้ใดมี ไปกินทั้งครอบครัวนะจ๊ะมีลูก อ่าตัวเล็กกินเผ็ดไม่ได้เนี่ยน้ำจิ้มหวานเนี่ยโอ้โห อร่อยมาก อืม เมนูนี้กินได้นะจ๊ะอ้วนน้อย มันจะอ้วนกับน้ำขนมจีนเนี่ยจ้ะก็น้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มหวาน เนื้อขาวๆ ดูดนิ้วจังหน่อย จังมอไซค์ นักบิดจ้ะนักบิด อืม แซ่บ กดเบิ่งเวลามากินนะ อืม ฝนจะได้กลับป่าอีกข้างหนึ่งแล้วเนี่ย ผักฝนเบิด ผักห่อเบิดจ้ะ ฝนจะได้ไปแล้วบัดนี้ กรอบแต่ในจ้ะ ผมเปียก มันดึงออกกันเดี๋ยวมันสิ หัวขึ้นละ อ่ะไปเอาน้ำมาจ้ะ เดี๋ยวฝนไปแล้วนะจ้ะบัดนี้ ผักห่อฝนเบิดแล้วจ้ะยังแต่ ผักอหย่างก็ผักสะระแหน่ แล้วก็ในตู้ผักก็หมดจ้ะอดกินแล้ว นอกจากสิกินปลาเล่น <laughs> ไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ้าขอบคุณที่กด subscribe ให้ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์จ้าขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ